จริงๆมา การบริหารประเทศ เหตุการณ์ของประเทศที่ตอนนี้ ยากกว่าตอนต้มยำกุ้ง
อืม ยากกว่าเพราะแผลมันฉกรรจ์กว่าหรือยังไง
ยากยากกว่าเพราะว่า มันวันนี้ฐานรากมันพังหมด
อ๋อ
ซ่อมฐานรากยากกว่าซ่อมยอด
ครับ
ค่ะ
ตอนวันที่ต้มยำกุ้งเนี่ยยอดพังฐานรากยังอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม แต่รอบนี้
ฐานรากตรงนี้นี่มันคือประมาณไหนนะคะ
ฐานรากเนี่ยนี้คือประชาชนทั่วไปจำนวนมากที่เป็นจำนวนประชากรส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะชนบท
ครับ
มันพังหมด เพราะข้างบนยังไม่ค่อยพังเท่าไหร่
ครับ
ยังยังดีหรือดีดีมากดีน้อย
ค่ะ
นะยังเป็นอย่างนั้นแต่ว่าที่ฐานฐานรากของส่วนรากของข้างบนนี้ก็คือ เอส เอ็ม อี
ครับ
ที่พัง แต่ เอส เอ็ม อี ที่พังมันพังด้วย